รับซื้อ สิบสตางค์ดีบุก รัชกาลที่แปด สวัสดีครับผมเจ้าของช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวนักสะสมท่านใด เอฟ ซี ท่านใดนะฮะหากมีเหรียญต้องการส่งขายให้ติดต่อช่องของพรชัยมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ฮะ เอฟ ซี เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ เอฟ ซี เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เสร็จแล้วนะ เอฟ ซี ถ่ายรูปเหรียญของท่านทางด้านหน้าและด้านหลังให้ชัดเจนนะฮะส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยมาประเมินราคาให้นะฮะ เดี๋ยวเวลา พรชัยบอกราคาเหรียญไปแล้ว เอฟ ซี ทั้งผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานเนี่ย ให้ เอฟ ซี ไปบวกลบนะฮะว่าเหรียญของท่านมีกี่เหรียญ ส่งขายกี่เหรียญจึงจะคุ้มค่าจะส่งเดี๋ยวพรชัยจะให้ราคาแต่ละเหรียญตรงคลิปตรงนี้ไปนะฮะนะเดี๋ยว เอฟ ซี ก็ไปบวกลบคูณหาร ให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งรูปเหรียญไปประเมินราคากับแอดมินโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะ มารับซื้อเหรียญขนาดเล็ก เอฟ ซี นะ มารับซื้อเหรียญสิบสตางค์เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่แปดกัน เอฟ ซี ภาพนวลเกินไปไหมฮะ นักสะสมท่านใดนะที่มีเหรียญสิบสตางค์สมัยรัชกาลที่แปด สามารถส่งรูปประเมินราคาได้นะฮะ ช่องของพรชัยรับซื้อ เอฟ ซี ฮะเหรียญสิบสตางค์เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่แปด ผลิตออกมาใช้จ่ายหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่แปดนะเออในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า อายุเหรียญก็ค่อนข้างจะหลายปีพอสมควร เอฟ ซี ฮะนะ อืมอายุเหรียญหลายปีพอสมควร เอางี้นะฮะเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วนะฮะก็เหรียญนี้ เอฟ ซี ถ้าผ่านการใช้งานมากๆนี่เขาจะดำปึ๊ดเลยอย่างนั้นนี่แทบไม่มีราคานะฮะเล่นหากันเหรียญละอ่าสองบาทสามบาทห้าบาทเท่านั้นเองนะฮะแต่ถ้าผ่านการใช้งานแล้วนะ เอฟ ซี ถ้าผ่านการใช้งานแล้วค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่ใช่ไหมอืมนะฮะก็จะได้ราคาหลักสิบ นะฮะหลักสิบต้นๆแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลย เอฟ ซี ฮะราคานี่หลายสิบเหมือนกันนะนะฮะ นะราคาหลายสิบเหมือนกัน เดี๋ยวใครมีอยู่ในสภาพไหนนะ เอฟ ซี ฮะใครมีอยู่ในสภาพไหนอืมนะไม่ว่าผ่านการใช้งานเยอะ นะราคาเล่นหากันหลักบาทเท่านั้นเองนะฮะอืมหรือไม่ก็ผ่านการใช้งานแล้วแต่ยังเห็นลวดลายกันอยู่เนื้อเนื้อดีบุกยังได้อยู่แบบนี้ เอฟ ซี อย่างนี้ก็ได้หลักสิบนะฮะอืมแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานแบบเหรียญเนี้ย นะฮะเออราคาก็จะได้หลายสิบ นะราคาก็จะได้หลายสิบ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เนี่ยนะฮะอืมถ่ายรูปเหรียญของท่านอันนี้เป็นห้าสตางค์นะนะเมื่อกี้เป็นตัวอย่างเนาะถ่ายรูปเหรียญของท่านทางด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนแล้วส่งมา